ถ้าเราไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์คนที่กินภาษีพี่น้องประชาชนเป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนเป็นเบี้ยเลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบประชาธิปไตยนะครับนี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ทำเสมือนหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีใครสามารถแตะต้องได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ประมุขของรัฐ ในสังคมประชาธิปไตยนะครับ มันก็ต้องยอมรับกันทุกภาคส่วนเนี่ย ถ้าจะมีแต่คนเชียร์มาตบมือเชียร์อย่างเดียวมันก็จะแตกต่างอะไรกับเกาหลีเหนือล่ะครับ เมื่อเชียร์ท่านประธานคิมจองอึนอย่างเงี้ย ตบมือกันนานจะเอาแบบเกาหลีเหนือใช่ไหมประเทศไทยเนี่ย หรือจะเอาแบบ ประเทศจีนก็ได้แต่ประเทศจีนยังมีคนประท้วงนะ ซึ่งเขาก็จัดการคนประท้วงตามรูปแบบของ ระบอบรัฐเผด็จการแบบพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็ดูแล้วก็ ไม่ได้ โหดร้ายหรือไม่ได้ กดขี่ หรือทำร้ายประชาชนมากนักเพียงแค่เข้าไปล็อกตัวแล้วก็อุ้มไปเข้าไปล็อกตัวแล้วก็อุ้มไปแล้วก็จับไปขัง นี่คือวิธีการจัดการผู้ประท้วงแบบ สาธารณรัฐประชาชนจีน หรือจีนแผ่นดินใหญ่ ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ย ก็ทำให้หายสาบสูญไปเลยถ้ามีคนประท้วง ท่านทั้งหลายครับ แต่นี่ประเทศไทยนะ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมา เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นี่ท่านมาจากการเลือกตั้งถึงแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งกึ่งเผด็จการ ก็หมายถึงว่าเลือกผู้แทนมาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยให้สวเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสมาชิกรัฐสภา ผู้แทน500คน สมาชิกวุฒิสภา250คนมาเลือกพลเอกประยุทธ์ก็คือเป็นการได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบ กึ่งเผด็จการกึ่งประชาธิปไตย แต่อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง มาจากการเลือกของ ประชาชนนี่แหละครับ ดังนั้น ต้องเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนักการเมืองนะครับ มาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเราไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์คนที่กินภาษีพี่น้องประชาชนเป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนเป็นเบี้ยเลี้ยงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ แบบประชาธิปไตยนะครับ มันก็แบบเกาหลีเหนือนะ และสำคัญที่สุด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี กฎหมายที่คุ้มครองพลเอกประยุทธ์นั้น ก็คือกฎหมายหมิ่นประมาท ถ้าใครไปด่าไปว่าไปวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ ให้พลเอกประยุทธ์รู้สึกเสียหาย เหมือนที่พลเอกประยุทธ์ ให้ทนายความไปดำเนินคดีกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ลูกของท่านไปแจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาท ที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิต นั่นก็คือการใช้สิทธิ์ ปกป้องตัวเองตามกฎหมายนะครับ เพราะต้องสำคัญ ว่าพลเอกประยุทธ์ เป็นประชาชนคนไทยเหมือนทุกคน มีสถานะเท่าเทียมกัน สถานะเท่าเทียมกันทั้งหมดครับภายใต้กฎหมาย เพียงแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์ไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้น การดูแลรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีก็เพียงแค่ป้องกัน หัวหน้าฝ่ายบริหาร ไม่ให้ถูก คนเข้ามาทำร้าย เหมือนที่พลเอกประยุทธ์ไปพูดต่อหน้าควายตัวหนึ่งที่อยู่ในคอกว่าช่วยป้องกันไม่ให้คนมาทำร้ายนายกถ้าใครคิดจะมาทำร้ายนายกเนี่ยให้ระวังตัวให้ดีนั่นเห็นไหมท่านก็สั่งควายตัวนั้นที่อยู่ในคอก <laughs> ให้ช่วยป้องกันท่าน ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสถานะของนายกรัฐมนตรี และขอย้ำนะครับ นายกรัฐมนตรีไม่ใช่ประมุขของรัฐ เรามีกฎหมายในการคุ้มครองประมุขของรัฐ หรือที่กำลังถกเถียงกันอยู่นี้ ก็คือมาตรา 112 ประมุขของรัฐ รัฐไทยมีประมุขก็คือพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้ รองรับไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งกำหนดไว้ว่าประเทศของ เป็นประเทศ ที่ปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นหมายถึงว่าประเทศเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีกฎหมายคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ซึ่งบางคนก็ต้องการให้แก้บางคนก็ต้องการให้คงไว้นั่นคือมาตรา 112 มาตรา 112 จะคุ้มครองเฉพาะพระประมุขก็คือพระมหากษัตริย์ องค์รัชทายาท และสมเด็จพระราชินีนะดังนั้นเนี่ย เมื่อมาดูการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนั้นเนี่ยไม่น่าจะเข้าหลักในการคุ้มครอง ผู้นำฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีกฎหมายคุ้มครองนอกจากป้องกันคนเข้าไปทำอันตรายและนายกรัฐมนตรีต้องใช้กฎหมาย เรื่องการหมิ่นประมาทในการปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของตนเองนะครับ แต่การที่ตำรวจ เข้าไปกุ้มรุมปิดปากผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งที่แสดงความไม่พอใจต่อการ ของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ลากผู้หญิงคนนั้นถูไปกับพื้นกดตัวกุ้มลุมเข้าไปกดตัวและเอามือปิดปาก แล้วบอกว่ารักษาความสงบเรียบร้อยนั้นไม่น่าจะเป็นการกระทำที่ถูกต้องและผมบอกนะครับ สามารถเอาผิด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำการวันนั้นได้ ตามมาตรา 157 เป็นการกุ้มรุมทำร้ายประชาชน ที่แสดงออกด้านสิทธิเสรีภาพ ตำรวจมาแก้เกี้ยวตั้งข้อหาผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อวันธนาเนี่ย3 ข้อหา 1. ส่งเสียงรบกวนในที่สาธารณะอันนี้ก็ไม่เข้าองค์ประกอบครับเพราะในขณะนั้นก็มีคนตะโกนว่าลุงตู่สู้สู้ลุงตู่อยู่ต่อตบมือ ส่งเสียงต้อนรับขบวนรถของนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อมีคนตะโกนไม่พอใจเป็นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนที่มาต้อนรับนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่พฤติกรรมของการส่งเสียงรบกวนในที่สาธารณะ เพราะขณะนั้นก็มีการส่งเสียงกันอื้ออึงไปหมด แล้วข้อหาที่สอง ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย การตะโกนด่าด้วยถ้อย ผู้ที่ถูกด่าคือผู้เสียหายนะครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่รักษาความสงบเรียบร้อย อยู่ที่บริเวณนั้น ผู้เสียหายก็คือนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าคิดว่าตัวเองเสียหายจากการตะโกนด่าของผู้หญิงที่ชื่อวันธนา ก็ให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินคดีสิครับ ไปแจ้งความหมิ่นประมาทสิ 3. ทำร้ายตำรวจหญิงด้วยการกัดนิ้ว อันนี้ต้องพิสูจน์ครับในขณะที่ตำรวจหญิงเอามือปิดปาก กดปากเขาไม่ให้เขาพูด ไม่ให้เขาหายใจมือปิดปากอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ปิดเฉพาะปากนะมันปิดรูจมูกด้วย เขาก็ต้องดิ้นรนสิครับมือหนึ่งอีกคนหนึ่งจับแขนข้างหนึ่งอีกคนหนึ่งจับแขนข้างหนึ่งอีกคนหนึ่งเอามือปิดปากปิดจมูกอีกคนหนึ่งลากตัวไป นี่4 รุม 1 5 รุม 1นะ คนมันก็ต้องสู้สิครับ มือปิดปากมันก็มีโอกาสที่นิ้ว แย่เข้าไปในปากเขาอีก ถ้าเป็นใครใครก็กัดครับ ก็อยู่เฉยๆมาดึงเราล้มลง เอามือปิดปากลากตัวเราไปเราก็ต้องสู้สิครับ ก็เราไม่ได้ผิดอะไรผู้หญิงคนนั้นก็ นุ่งสวมเสื้อเชิ้ตฮาวายกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์ในการที่จะไปยกป้ายประท้วงยกป้ายด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลย นี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ทำเสมือนหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ มันจะเป็นอันทัชเบิลไปแล้วนะ พล ประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานพูดแล้ว ว่าเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ประมุขของรัฐ ไม่ใช่ประมุขแห่งรัฐ ไม่ใช่พระประมุขของประเทศไทย นี่ตำรวจแยกได้ไหม ถ้ามันเกิดขึ้น ในระหว่างที่มีขบวนเสด็จ นี่ไม่ว่าเลยนะครับ ประชาชนบางคนยังจะบอกว่าถูกต้องแล้วให้คนมาตะโกนด่า พระประมุขของประเทศอย่างนี้ต้องจัดการ หรือแม้กระทั่งขณะที่มีขบวนเสด็จ คนเขาไปยืนหยุดขัง อยู่ที่ข้างศาลฎีกาน่ะ ตำรวจยังไม่ทำอย่างนี้เลยครับ มีการชู3 นิ้ว แล้วก็ ตะโกนว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราตำรวจก็ยังไม่ได้ทำอะไร นั่นขบวนพระเสด็จนะครับ นี่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ทำไมมันสองมาตรฐาน ขบวนเสด็จใครจะชู3 นิ้วก็ได้ เพราะ องค์มุข ท่านก็มองเห็นว่าเป็นการแสดง สิทธิเสรีภาพ ตามระบอบประชาธิปไตยและคำที่ออกมานั้น ก็ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ใส่ร้ายหรือไม่ได้ ด่าทอ พระประมุขของประเทศแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่พระประมุขพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่กินเงินภาษีจากประชาชนทำไมตำรวจต้องทำขนาดนั้นมันเป็นการกระทำที่ทุเรศบัดซบอัปยศที่สุด นี่อยากให้ฝ่ายกฎหมายนะครับ สำนักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยดำเนินการเลย เอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย แล้วเข้ามาตรา157นะครับ ไอ้พวกที่นายว่าขี้ข้าพลอยเนี่ย จ้างร้อยแสดงล้านเนี่ย มันต้องถูกสักทีหนึ่ง เขายืนอยู่ในที่ของเขา เขาจะด่าลุงตู่ และถ้าเสียงมันออกไปสาธารณะ พลเอกประยุทธ์ก็ให้คนไปแจ้งความดำเนินคดีสิครับ นี่คือเรื่องหนึ่ง การกระทำที่ทุเรศอัปยศบัดซบ ของตำรวจเนี่ยเรื่องนี้ต้องดำเนินคดี